เสริมพลังทุกระบบในร่างกาย งานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ ดีต่อตับ ดีต่อไต ดีต่อหัวใจ เสริมอายุวัฒนะ คืนความอ่อนเยาว์ ด้วยสมุนไพรหายาก 15 ชนิด ที่จะบำรุงน้ำดี บำรุงน้ำเหลือง บำรุงธาตุ บำรุงกำลัง ช่วยย่อยอาหาร ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงประสาท เสริมภูมิคุ้มกัน ขับลม ลดท้องอืด ลดท้องเฟ้อ จุกเสียด อย่าปล่อยให้ร่างกายเสียสมดุลนะคะ เพราะนั่นคือเกราะป้องกันของร่างกาย เมื่อไรที่ร่างกายเสียสมดุล ธาตุทั้งสี่เสียสมดุล ถ้าเราปล่อยให้ร่างกายเสียสมดุลไปเรื่อยๆ จนถึงระยะหนึ่งที่ร่างกายไม่สามารถปรับสมดุลด้วยตัวเองได้ โดยทั่วไปแล้วเมื่อร่างกายได้รับปัจจัยที่ทำให้ร่างกายเสียสมดุล ร่างกายเขาจะปรับสมดุลด้วยตัวเองก่อนเสมอ ถ้าความสมดุลของร่างกายเปรียบได้กับระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองค่ะ ร่างกายก็จะแสดงอาการเจ็บป่วยออกมาให้เห็นเป็นอาการต่างๆ ตั้งแต่อาการเล็กน้อยอย่างเช่นมีไข้ น้ำมูก ไอ เจ็บคอ หรืออาการโรคที่รุนแรง เช่นหอบหืด ภูมิแพ้ หรือโรคเรื้อรังต่างๆ เรามีตัวช่วยค่ะ สมุนไพรโอม15 เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ประกอบด้วยพืชสมุนไพรธรรมชาติ 100% มากถึง 15 ชนิด ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ กระบวนการผลิตได้มาตรฐานตรวจสอบได้ มีมาตรฐาน GMP อย.และฮาลาล ช่วยเสริมอายุวัฒนะ บำรุงธาตุ บำรุงกำลัง บำรุงปอด ขับเสมหะ บรรเทาอาการไอ ทำให้ชุ่มคอ บำรุงหลอดลม เจริญอาหาร ลดอาการจุกเสียด แน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลม บำรุงระบบประสาท เยียวยาแผลเน่าเปื่อยเรื้อรัง แผลกดทับให้ดีขึ้นได้ เยียวยาภาวะหลอดเลือด สมองตีบ บำรุงระบบไหลเวียนโลหิต หลอดเลือด บำรุงหัวใจ ลดการแข็งตัวของหลอดเลือด บรรเทาอาการอักเสบ และอาการปวดข้อที่เกิดจากโรคข้ออักเสบหรือโรคเกาต์ ฟื้นฟูข้อเข่าเสื่อม ลดอาการภูมิแพ้ ฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดี รวมถึงช่วยลดอัตราการดูดซึมของคอเลสเตอรอลในร่างกาย บำรุงสายตา บรรเทาอาการริดสีดวง ลดอาการบวมอักเสบจากริดสีดวง บำรุงตับ ลดความเป็นพิษของสารพิษต่อตับ บำรุงน้ำดี บำรุงน้ำเหลือง ขับระดูขาว ลดอาการปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาผิดปกติ บำรุงครรภ์ บำรุงทารกในครรภ์ ขับน้ำนม ต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระจะเป็นตัวกระตุ้นให้เซลล์เกิดการอักเสบและเสียหาย จนอาจนำไปสู่การเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นโรคมะเร็งได้ เพื่อคุณและคนที่คุณรัก ไว้ใจให้เราดูแลค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอม24และโอม15 สมุนไพรมีครู